มาครับ ก็เดี๋ยวลองดูครับหลังจากที่แบบ ปล่อยไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ลองตีใหม่นะครับเพราะว่าตอนแรกนกมันบินนะครับ พอนกมันบินหมายมันก็แตกครับ หญ้าน้ำมันหวั่นหญ้ามันหวั่นทั้งหมด มันก็มีส่วนที่ทำให้ปลาไม่กัดได้ กัดทีต่อ มันกัดตอนที่เหยื่อลงใช่ป่ะผมไม่แน่ใจอ่ะผมก็ ไม่ได้สังเกตอ่ะ ไม่ได้สังเกตครับก็เดี๋ยว ไม่ยากครับตีไปใหม่ เอาโดนเลย โดนเลย ปลากัดนี่เอง ไม่ได้สังเกตนะครับ ก็เนี่ยครับมันเป็น ยังไงอะ ถ้าเราไม่สังเกตอะเราจะไม่รู้ว่าปลามันกัดเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าปลากัดหรือไม่ใช่นะครับเพราะว่าตีลงมาปุ๊บเนี่ยมันม้วนน้ำอะ แล้วก็ผมบางทีผมตีไปผมก็ไม่ดูเหยื่อด้วย ก็เลยลองตีซ้ำไปครับนี่ครับสวยๆเหมือนกันครับตัวนี้ เป็นสาย MG อีกครับผมสีเดิมเลยเนี่ยสีนี้ เห็นไหมครับตอนแรกที่ผมตีที่แรกอ่ะมันยังไงอ่ะมันมีนกอยู่แล้วก็ลาตีไปเงี้ยน้ำก็เพื่อมเหมือนนกมันก็ ทำเหมือนจะแตกทำให้ปลาแตกตื่นอ่ะก็ปล่อยพักมันก็กัดอีก เป็นหมายข้างทางครับตัวนี้ไม่ปล่อยนะครับเพราะว่ามันอ้วนครับอ้วนตับเลยเนี่ยดูดิ โอเคครับผมใส่ MG มินิอีกแล้ว ของค่ายพลรัวนะครับค่ายนี้ นี่ครับเป็นเหยื่อครับ สีสันสวยครับโอเคครับผมฝากคุณด้วย ได้ผลครับ สุดยอดมากครับผม